สวัสดีครับทุกคนผมอาฉินนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่าย หมู่บ้านที่ใกล้กันกับหมู่บ้านที่ผมอยู่หมู่บ้านตระกูลฉินนะครับ หมู่บ้านที่ผมจะมาเรียกว่าหมู่บ้านตระกูลเซ่นะครับ มี นามสกุลเซ่กับนามสกุลเหวยด้วยนะครับ แล้วที่นี่ก็ตอนเด็กๆผมก็มาบ่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่เรียนอนุบาลด้วยกันก็ มีมาจากหมู่บ้านนี้เหมือนกันนะครับ เคยเคยมาเที่ยวบ่อย แล้วก็ส่วนมากก็รู้จัก เป็นญาติพี่น้องเยอะครับ เพราะว่ามันห่างกันไม่ไกลครับ แล้วตอนนี้ผมได้มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อนเข้าหมู่บ้านก่อนนะครับ อันนี้คือ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผมขับมานะครับ มันเก่าแล้วไม่ค่อยไม่ค่อย ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มีโครงการจะซื้อใหม่แต่ไม่ใช่ ช่วงนี้ครับ ก็ก่อนทางเข้าไปหมู่บ้านตระกูลเซ่นะครับ มันเป็นทางตรงไป ขึ้นเนินไปนะครับ มันอยู่เหมือนเหมือนอยู่ เอ่อเนินเขาอะไรประมาณสักอย่างนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ ก็ก่อนเข้าหมู่บ้านก็ตรงนี้เขาก็เป็นนานะครับไร่นา นี่อันนี้คือ เขาปลูก นากันนะครับ นาหว่านครับ แล้วส่วนฝั่งนี้ก็ ปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ปลูกไว้กินครับ ก็เดือนหน้าก็ได้กินแล้ว เดือนหน้าไม่ น่าจะประมาณกลางเดือนหน้าครับ กลางเดือนมิถุนาครับ ส่วนมากตรงนี้เขาเป็น นาหมดนะครับ ปลูกนา ปลูกข้าว ก็ข้างบนขึ้นไปอีกหน่อยนึงน้ำมันน้อยนิดนึงเขาก็เลย ปลูกอ้อยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไป ชมบรรยากาศหมู่บ้านตระกูลเซ่ครับ นี่ครับ กำลังจะเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว อันนี้คือ บ้านหลังแรกเข้าหมู่บ้านตระกูลเซ่นะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ให้ทุกคนดูอันนี้อีกทีนะครับ อันนี้ก็ อ้อยนะครับขึ้นดีมากครับ น้ำมันมันพอนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับ เมื่อคืนก็ตกอยู่ก็ดีนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ที่เขาเอามาวางอ่ะมันเป็นขี้ควายนะครับ ทำเป็นปุ๋ยนะครับ ส่วนมาก ชาวนาที่จีนเขาจะเอา ขี้วัวขี้ควาย มา กองไว้ แล้วก็ถ้าเยอะแล้วก็เอาไป ซื้อปุ๋ย กลับมาผสมกับ ขี้ควายขี้วัวอีกทีแล้วก็มา ทำเป็นปุ๋ยอีกทีนะครับให้ เอาไปให้เอาไปให้อ้อยหรือว่า นาข้าวโพดอะไรประมาณนี้ครับ ปุ๋ย ที่ดีนะครับ ตรงนี้บ้าน บ้านหลังนี้มันเอาไร่ เอาไร่นามาทำบ้านสร้างบ้านนะครับคือตอนนี้รัฐบาลจีนเขาห้ามนะครับถ้าเราอยากจะสร้างบ้าน เราต้องเอา ทำลายบ้านเก่าออกคือเอาออกเคลียร์พื้นที่สร้างที่เดิมได้แต่ถ้าเราอยากจะสร้างเพิ่มก็ต้อง <coughs> มีเหตุผลนะครับสมมติว่าลูกเราอายุ ยี่สิบแล้วจะแต่งงานสร้างครอบครัวใหม่เราสามารถยื่นขอเอกสารได้นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ๆตังเยอะมาอยากสร้างใช้ไร่นามาสร้างที่ดินสร้างบ้านเรื่อยๆมาไม่ได้นะครับ อันนี้คือนโยบายมาใหม่ช่วง สามปีนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ไม่ทำแบบนี้นะครับไร่นาแถวนี้มันเป็น บ้านหมดเลยนะครับแล้วเราจะทำมาหากิน ยังไงไม่มีพื้นที่ทำมาหากินนะครับ ส่วนมากตรงนี้ก็ลงทะเบียนแล้วเขาให้สร้างได้แค่นี้นะครับ ส่วนบ้านหลังสีขาวเป็น บ้านเพื่อนผมนะครับที่เคย เคยไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวที่หนานหนิงครับ เดี๋ยววันหลังว่างๆก็ไปรีวิวบ้านเขาให้ดูนะครับ เหมือนฝนจะตกแล้วก็ดีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไป ในหมู่บ้านนะครับ เข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านตระกูลเซ่นะครับเห็นเขากำลังจัดงานเลี้ยงอยู่นะครับ เหมือน งานเลี้ยงเกี่ยวกับ เอ่อ ทำขวัญ ผีอะไรสักอย่างเพราะว่าคนที่เสียชีวิตไปได้ประมาณยี่สิบเอ็ดวันแล้วเขาก็ทำพิธีแบบนี้นะครับแล้วก็มีเลี้ยงข้าวด้วยแต่ที่นี่คือผมไม่รู้จักใครนะครับ เข้ามาเขาก็เรียกกินข้าว เดี๋ยวเรามาชม ดูว่าเขาทำอะไรกินกันนะครับ อันนี้มีผักกับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับ หม้อใหญ่มากเพราะว่า คนมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ว้าว กินดีมากเลย มีหมูไก่กุ้งนะครับ ผักด้วย ฝั่งนี้ก็ ผักแล้วครับ กำลังลองต้มอันนี้อยู่
但成成就加糖嗰时候，那你
ถั่วเหลืองนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ต้มน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันคืออะไร อันนี้ของหวานนะครับ ก็เลี้ยงดีอยู่แล้วครับ บรรยากาศงานเลี้ยงหมู่บ้านจีนครับ
เออ
นี่ รากบัวก็มี
cái này cái nhà nó cái tiền tiêu của anh chúng muốn sẽ hết thì cái anh để ra cái gì sọ cái hết này.
คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ ทางเข้าตรงนี้นะครับ มันขึ้นเนินมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ตรงนี้ก็บ้าน หลัง ของคนจีนนะครับ สร้าง ประมาณสองชั้นครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็บ้านเหมือนกัน ตรงนี้เขาปลูกข้าวโพดกันนะครับ ไม่ปลูกข้าวโพดก็ปลูกผักนะครับ ที่ว่างไม่มีจริงๆ ส่วนมากก็ เอามาทำมาหากินหมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็บ้านนะครับ บ้านเป็นแบบนี้ อันนี้ บ้านทำด้วยอิฐแดงนะครับ ภายนอกเขาไม่ได้แต่งนะครับ บ้านคนจีนส่วนมากเป็นแบบนี้ ถ้าเขาจะแต่งเขาก็แต่งเป็นสีขาวหมดเลย อยากมีแบบสีชมพู สีน้ำเงินบ้าง สีเหลืองบ้าง มันจะดูสวยนะครับ แต่ตอนนี้เขา ไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่ มันดูไม่ค่อยสวยบางที ข้างๆเขาก็ สร้างด้วยอิฐบล็อกนะครับ อิฐบล็อกที่จีนกับอิฐบล็อกที่ไทยมันต่างกันนะครับ อิฐบล็อกที่จีนมันหนากว่าครับ แล้วก็หนักกว่าด้วย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างข้างบนอีกนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามา ได้นิดนึง อันนี้ก็รถสามล้อนะครับ ส่วนมาก คนจีนในหมู่บ้านเขา ใช้รถสามล้อกันนะครับ มันสะดวก รถสามล้อไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกหน่อยครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ใจกลางของหมู่บ้าน ใจกลางของหมู่บ้านตระกูลเซ่มันเป็น โรงเรียนนะครับ โรงเรียน เก่ามากแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ เพื่อนผมเคยเรียนที่นี่นะครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ที่นี่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่ายังดูออกว่าเป็นโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเรา ดูให้เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูข้างในว่ามันเป็น แบบไหนครับ ที่นี่โรงเรียนหมู่บ้านตระกูลเซ่นะครับ เรียนแค่ปหนึ่งปสองครับ ต้องย้ายไปเรียนที่อื่นนะครับ ส่วนตรงนี้ คนเนี่ยเขามาติด โฆษณาประกาศอะไรทักอย่างของหมู่บ้านเขา มีทั้งหมดแค่สองห้องเองนะครับ อันนี้ เขาล็อกไว้แล้ว แต่เรายังดูออกนะครับ ประมาณ สิบกว่าปีที่แล้วโรงเรียนในหมู่บ้านที่จีนเป็นแบบนี้นะครับเก่าแก่มากแต่ที่นี่ก็ยังดีนะครับมันข้างบนมันไม่ได้ไม่ได้เป็นหลังคานะครับแต่ส่วนมากเป็นหลังคา บางทีเวลาฝนตกหนักก็มี น้ำรั่วลงมานะครับ กระดานดำก็ยังมีนะครับแล้วก็ ต๊อกเรียน ต๊อกนั่งก็ เก้าอี้นั่งก็แบบนี้นะครับสไตล์แบบนี้เลยแต่ก่อนจีนนะเป็นแบบนี้ นี่แต่ก่อนที่ผมเรียนอยู่ผมนั่ง ที่นั่งแบบนี้ครับนั่งได้สองคน ตอนนี้ไม่รู้มี มีใครมาวาดตรงกำแพงให้มัน เป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับทุกคน บรรยากาศเก่าๆนะครับสิบกว่าปีที่แล้วโรงเรียน ที่จีน ในหมู่บ้านเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันนะครับ ตอนนี้ เราได้เข้ามา ในหมู่บ้านนะครับอีกจุดหนึ่ง ที่นี่มันเป็นบ่อนะครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยมีปลา ดูมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แห้งไวด้วยครับ มีเลี้ยงเป็ด สี่ตัว เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้มันเรียกว่า ศาลเจ้าก็ได้นะ หรือว่า ศาลหลักหมู่บ้านนะครับ ก็ธรรมดาทำได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เทศกาลปีใหม่เขาก็ วันตรุษจีนวันตรุษจีนเขาจะมาไหว้เจ้ากันนะครับ มันดูแบบง่ายๆนะครับไม่ได้สร้าง เหมือนวัดไทยแบบ หรูหราครับ เราก็ยัง ดูออกได้นะครับ ไม่ค่อยใหญ่ครับ แล้วส่วนตรงนี้เขาก็ บริจาคเงินมานะครับ คนละประมาณสิบห้าหยวนประมาณหกสิบบาทนะครับ ฝั่งนี้ก็มีสองร้อยห้าสิบ แล้วก็สร้าง ศาลเจ้านะครับ หมู่บ้านตระกูลแซ่ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นนะครับ ตอนนี้ผมได้กลับมาที่เดิมแล้วครับ ทางก่อนเข้าหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านนี้มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยมันไม่มีอะไรที่แบบ อยากจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับมันมันไม่ค่อยใหญ่ครับ แล้วอย่างหนึ่งในหมู่บ้านอ่ะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยิ่งตอนนี้คือ พวกวัยรุ่น ออกไปทำงาน เข้าไปทำงานในเมืองหรือว่าเข้าไปเรียนที่ในเมืองนะครับ ก็คนก็ยิ่งน้อยลงนะครับ คนที่อยู่ในหมู่บ้านส่วนมากเขาก็ทำไร่ทำนากันนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ใครมีความคิดเห็นอะไร สามารถ คอมเมนต์บอกหน่อยได้นะครับ ว่างๆผมจะตอบเมนต์ทุกคนนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ ผมอาฉินนะครับ บ๊ายบาย